โคมไฟตัดหมอกผมอ่ะ พอเปลี่ยนหลอดไฟแล้วโคมมันละลายอ่ะมันเกี่ยวไหมว่าไฟมันมาจากแบตเตอรี่แล้วมันแรงเกินไปไฟมันไม่ได้แรงเกินไปนะครับหลอดมันแรงเกินไปเนี่ยไฟมันไม่สว่างเนี่ยพอถอดมาดูโอ้โหร้องไอหยาเลยนะ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเจ็ดสิบวัตต์นะไม่รู้ใส่มาได้ยังไงนะดูดูไส้ดูไส้หลอดเขาเห็นไหม หลอดไฟนะครับวิธีการจับจับอย่างนี้นะ จับแบบนี้ไม่ได้นะ ห้ามจับแบบนี้เด็ดขาดนะครับทำไมโคมไฟตัดหมอกถึงละลายนะครับเพราะว่า สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับ จากที่เมื่อวานนะเราได้คุยกันเรื่องหลอดไฟตัดหมอกนะครับที่ผมสอนเปลี่ยนไฟตัดหลอดไฟตัดหมอกของ Honda Civic เอฟ ซี นะครับวันนี้เราจะเอาหลอดไฟที่เราติดค้างกันเมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่าจะมาให้ดูกันนะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าพี่โคมไฟตัดหมอกผมอ่ะ พอเปลี่ยนหลอดไฟแล้วโคมมันละลายอ่ะมันเกี่ยวไหมว่าไฟมันมาจากแบตเตอรี่แล้วมันแรงเกินไปไฟมันไม่ได้แรงเกินไปนะครับหลอดมันแรงเกินไปหลอดมันกินกันหลอดมันกินกระแสเยอะนะครับเพื่อให้หลอดมันสว่างนะมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะหน้าตามันเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยสามหลอดเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเด๊ะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทั้งบนเพจ Facebook นะครับบน YouTube นะบนเพจ Facebook ผมจะเอาคลิปใน YouTube เนี่ยไปลง ก็น่าจะช้ากว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ถ้าอยากดูสดๆใหม่ๆนะครับเข้ามาดูใน YouTube นะแล้วก็จะมีบนเพจ Facebook แต่ว่าเราไปพูดคุยกันบนนู้นได้นะครับมันส่งรูปส่งอะไรได้นะใน Facebook มันคอมเมนต์ได้แต่คำพูดมันคอมเมนต์ได้แต่ข้อความนะมันส่งรูปไม่ได้ไปคุยกันในนู้นก็ได้นะครับ มามาเรามาดูหลอดไฟกันครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้เป็น h สิบเอ็ด นะครับ h สิบเอ็ด สิบสองโวลต์ห้าสิบห้าวัตต์เห็นไหมเห็นไหมเห็นตาม detail เลยนะเห็นไหม h สิบเอ็ด สิบสองโวลต์ห้าสิบห้าวัตต์นะครับอันนี้เป็นหลอดที่เขาแถมมากับตัว พวกโคมไฟตัดหมอกนะ เนี่ยเขาแถมมากับพวกโคมไฟตัดหมอกนะยี่ห้อ ดี แอล เอ เอ นะครับอันนี้ล่ะไหนขอดูซิ อันนี้เป็น h แปด ครับสิบสองโวลต์เหมือนกันเห็นไหมต่างกันตรงที่ว่า h แปด อันนี้สามสิบห้าวัตต์นะเห็นไหม กินไฟไม่เท่ากันนะครับสามสิบห้าวัตต์กับห้าสิบห้าวัตต์ห้าสิบห้าวัตต์เปิดแล้วมันจะร้อนกว่านะครับแล้วก็ความสว่างของห้าสิบห้าวัตต์สว่างกว่าสามสิบห้าวัตต์นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้โคมไฟตัดหมอกเขาลดความสว่างลงมานะครับคือเขาไม่อยากให้ไปแยงตาคนอื่นเยอะมันอยู่ที่เราตั้งไฟนะอ่ะทีนี้เมื่อสักครู่ผมบอกว่ามีสามหลอดผมมีอันนี้อันหนึ่ง นี่ h สิบเอ็ด เหมือนกันเห็นไหมครับแต่เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับแล้วเจ็ดสิบวัตต์ด้วย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะไอ้หลอดเนี่ยผมถอดมาจากรถลูกค้าลูกค้าบอกว่า เนี่ยไฟมันไม่สว่างเนี่ยพอถอดมาดูโอ้โหร้องไอ้หยาเลยนะ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเจ็ดสิบวัตต์นะไม่รู้ใส่มาได้ยังไงนะดูดูไส้ดูไส้หลอดเขาเห็นไหม ดูไส้หลอดเขา นี่แล้วดูไส้หลอดของ h สิบเอ็ด อ๋อสร้อยหลอด h สิบเอ็ด ให้ดู คนละเรื่อง เห็นไหม หลอดไฟนะครับวิธีการจับจับอย่างนี้นะ จับแบบนี้ไม่ได้นะ ห้ามจับแบบนี้เด็ดขาดนะครับที่ผมจับเนี่ยเพราะว่าหลอดเนี่ยมันเป็นหลอดเก่านะครับไม่ใช่หลอดใหม่ที่จะขายนะเป็นหลอดเก่าแล้วก็ถอดไว้แล้วก็เอามาศึกษานะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรไงเอาไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับถ้าเราเผลอไปจับแบบนี้แล้วเนี่ย เอาผ้าขนหนูเช็ดหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาเราจับลงไปเนี่ย ไขมันจากมือเราเนี่ยมันจะไปโดนที่หลอดไฟนะครับแล้วหลอดไฟเนี่ยเวลาตรงไหนที่โดนไขมันแล้วความร้อนมันจะไปเผาตรงนั้นมากกว่านะมันจะไม่เผาเสมอกันนะครับหลอดมันจะทำให้หลอดไฟเนี่ยขาดง่ายนะ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าทำไมห้ามจับเขาบอกแต่ว่าห้ามจับแต่เขาไม่บอกว่าทำไมนะอันนี้ผมรู้มาจากอาจารย์ผมผมพูดให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะผมก็ข้องใจมากเลยทำไมถึงห้ามจับ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟให้ดูนะว่าไอ้สองหลอดเนี่ย ไอ้สามหลอดเนี่ย ต่างกันแค่ไหนอุณหภูมิต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะลองตัว สามสิบห้าวัตต์ให้ดูนะอุณหภูมิเท่าไหร่ห้าสิบห้าวัตต์อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอตัวยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยถ้าเอาไฟสิบสองโวลต์ไปจ่ายมันจะเป็นยังไงนะ มาครับ เราจะมาทำการ test กันให้ดูนะครับว่า หลอดไฟเนี่ย มันต่างกันแค่ไหนนะครับความสว่างต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้ขั้ว h แปด นะครับไม่รู้เห็นกันป่ะนะแต่เนี้ยเป็น h แปด นะ จับอันแรกนี่เป็น h แปด นะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กไฟให้ดูนะครับว่า ไฟมันสว่างแค่ไหนนะแล้วก็ความร้อนสะสมของเขาอะ ประมาณแค่ไหนนะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัว วัดเทมยิงนะครับว่าอุณหภูมิเขาเท่าไหร่นะ ดูความสว่างไว้นะครับความสว่างเนี่ย ดูด้วยตาอย่างเดียว บอกไม่ได้นะครับว่าความสว่างมันสว่างมากสว่างน้อยแค่ไหนนะเราดูด้วยตาอย่างเดียว วัดก่อนวัดระยะก่อนมันจะได้เท่ากันในการทดลองนะครับ ยี่สิบเซนนะเดี๋ยวผมจะผมจะยิงระยะยี่สิบเซนนะครับจากตัวไฟนะ นี่ตัวไฟอยู่ตรงนี้ยี่สิบเซนนะครับ นี่นะ ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดองศานะครับ ระยะนี้นะ นี่นะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดองศานะครับกับหลอดไฟขั้ว h แปด นะ h แปด สิบสองโวลต์สามสิบห้าวัตต์นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดู h สิบเอ็ด นะครับ เหมือนเดิมครับ ยี่สิบเซน นี่ตรงนี้ หลอดไฟต้องอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบเซนโดยประมาณไม่เป๊ะหรอก โอเค นี่นะ ตาผมจะเสียหมดแล้วเนี่ย ส่องแต่ไฟ ผมจะปล่อยไว้สักพักนึงก่อนนะ เพราะเมื่อสักครู่นี้กว่าผมจะวัดนะ หลอดไฟติดอยู่พักนึงเลยนะครับ ยิ่งติดนานความร้อนสะสมมันก็ยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักแป๊บสักพักนึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูอุณหภูมินะครับว่าเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมยิงอยู่เนี่ยขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นยิ่งเปิดนานอุณหภูมิก็ยิ่งร้อนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าละ นี่ครับ โดดขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเลยนะครับ แล้วขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งเปิดหลอดไฟยิ่งนานเนี่ย อุณหภูมิก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ นี่แหละทำไมหลอดไฟทำไมโคมไฟมันถึงละลาย เพราะเหตุผลนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะต่อจำไว้นะ ไฟอันนี้สว่างขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ h สิบเอ็ด สิบสองโวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใส่ให้ดูนะ เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหม อันนี้หลอดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เจ็ดสิบ วัตต์นะ ไฟที่เราจ่ายเนี่ยเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นไหม ไฟมันดันไม่พอนะ หลอดไฟมันเลยไม่สว่าง จริงๆแล้วอ่ะ วัตต์สูงมันควรจะสว่างนะครับ แต่ปัญหาคือมันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะ อุณหภูมิไม่ต้องวัดหรอก ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย หกเจ็ดสิบ ปกติ เพราะว่าหลอดไฟมันสว่างแค่นี้ ดูด้วยตาก็รู้นะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ด้วยอุณหภูมินะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทางหลอดไฟเนี่ย ดูขั้วหลอดไฟนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ แตกต่างกันแค่ไหนนะ อันนี้เป็นลักษณะของตัวหลอดนะครับ เราดูที่เขี้ยวนะ หลอดขวามือผมเป็น h แปด นะ หลอดซ้ายมือผมเป็น h สิบเอ็ด นะ เห็นไหม ดูที่เขี้ยวหลอดนะครับ คล้ายๆกันเลยเห็นไหม เห็นไหม เขี้ยวบน h แปด ข้างบนด้านขวามือเนี่ย ปลายนิ้วโป้งผมเนี่ยจะสั้นกว่า ส่วนอันนี้จะยาวกว่า เห็นไหม ที่ฐานด้านซ้ายขั้ว h แปด จะยาวกว่านะครับขั้ว h สิบเอ็ด จะสั้นกว่า ส่วนด้านขวาเนี่ยเหมือนกัน เห็นไหม เวลาใส่เนี่ยตัวฐานไฟอ่ะ ถ้าบางเจ้าเนี่ยถ้าเขาทำเผื่อไว้อ่ะ มันจะสามารถบิดเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าบางเจ้าเนี่ยเขาจะทำล็อกมาเลยนะว่าอันนี้ h แปด นี่ h สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าหลอดไฟที่เป็น แอล อี ดี นะ มันจะสามารถใส่ได้ เพราะเขาจะทำขั้วมาแบบกลางๆเลย เพราะนั้นดูถ้าขั้ว h แปด เราใส่ h สิบเอ็ด ยากหน่อยนะ มันจะฝืนลงมายากหน่อย เราอาจจะต้องโมตัดเขี้ยวตัดอะไรแบบนี้นะครับ คือป้องกันนะ อย่างที่ผมบอก ป้องกันตัวโคมมันด้วยว่าไม่ให้โคมมันละลาย เห็นไหมเนี่ยครับ หน้าตาลักษณะหน้าตาของเขี้ยวหลอดไฟนะครับ เหมือนกัน คล้ายๆ ใช้คำว่าคล้ายดีกว่า ไม่ใช้คำว่าเหมือนดีกว่า ใช้คำว่าคล้าย เพราะนั้นตอบปัญหาแล้วนะครับว่าทำไมโคมไฟตัดหมอกถึงละลายนะครับ เพราะว่าคุณใส่ไฟไม่ถูกขั้วนะ คุณเอาเอา h สิบเอ็ด ไปใส่แทน h แปด นะครับ เห็นเห็นอยู่นะครับว่าอุณหภูมิมันต่างกันขนาดไหนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาหลอดไฟ แอล อี ดี มาให้ดูนะ ว่าขั้ว h สิบเอ็ด เนี่ย หลอดไฟ แอล อี ดี ขั้วมันเป็นแบบไหนนะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันใส่ได้หมดนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ